สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ แม่ค้าชื่อฟีน่านะคะ อยู่จังหวัดปัตตานี เป็นคนปัตตานี เป็นคนใต้นะคะ วันนี้จะมาแนะนำกับสินค้าเพิ่มขนาดของผู้ชาย เห็นผลจริงไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะ อ่า จะบอกว่าแป๊บนึง นี่นะคะ น้ำมันอูฐเพิ่มขนาดนะคะ ดู ดูชัดๆนะคะ น้ำมันอูฐเพิ่มขนาดของผู้ชาย นวดใหญ่ยาว นวดนะคะ ให้ความเขาเรียกว่าเพิ่มขนาดใหญ่ยาวถาวรนะคะ จะบอกว่าวิธีใช้ง่ายๆเลย หลายคนเขาก็ถามกันนี่เปิดมาลักษณะฝาจะเป็นแบบนี้รูเล็กๆนะคะ เออนะ แล้วก็ใส่ในบนมือกดประมาณ สองสาม ครั้งนะคะ แล้วก็ นวดนวด แล้วที่สำคัญลูกค้าถามว่ามันจะเห็นผลจริงหรอ เรามีวิดีโอในการสอนนวดให้นวดยังไงให้เพิ่มขนาดนะคะ นวดยังไงให้เพิ่มขนาด สามารถเข้าไปดูใน YouTube นะคะ พิมพ์คำว่าน้ำมันอูฐเพิ่มขนาด พิมพ์คำว่าน้ำมันอูฐนะ เพิ่มขนาด แล้วมันจะมี วิธีสอนให้ให้ดูนะคะ มันจะมีลงแล้วใน YouTube นะคะ จะบอกว่าหนึ่งขวดเนี้ยเยอะมาก สามสิบ มิลคิดดู เพราะว่าเรากดแต่ละครั้งอ่ะมันไม่ มันไม่ได้เหลือเยอะทีมัน มันใช้แค่นิดเดียวอ่ะ เออ สามสิบ มิลจากตรงนี้ถึงตรงนี้ใช้เยอะมากนะคะ นะคะ น้ำมันอูฐเพิ่มขนาดใครที่กำลังมีปัญหา มีโรคประจำตัวนะคะ เช่นหัวใจนะคะ หัวใจความดันเบาหวาน ตับไตพุงพังอะไรนู่นนี่นั่น ก็สามารถใช้ได้นะคะ มันไม่มีผลข้างเคียง เพราะว่ามันก็แค่นวด นวดภายนอกนะคะ นวดนะคะ วิธีใช้ก็คือนวดวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ ใครที่มีเวลาว่างนะคะ ก็นวดเช้านะคะ แต่ที่สำคัญเราอยากให้นวดตอนกลางคืนก็คือก่อนนอนนะคะ นวดนะคะ วันละ หนึ่งถึงสอง ครั้งแล้วแต่เลย วิธีใช้ง่ายๆก็คือกด สองสาม ครั้งแล้วก็นวด นวดให้ได้นานที่สุดสักประมาณ สิบห้า นาทีขึ้นไป สิบห้า นาทีก็ได้ ยี่สิบ นาทีก็ได้ สามสิบ นาทีก็ได้อะแล้วแต่เพราะว่ามันเป็นน้ำมัน มันไม่ มันไม่แห้ง มันไม่แห้งแน่นอนอ่ะ มันแห้งยากอ่ะ ก็คือสามารถนวดนะคะ อ่านวด นวด นวด นะคะ อ่า แล้วก็ ใครที่อยากมีกิจกรรมเด็ดๆกับแฟนนะคะ ก็แนะนำว่าให้นวดก่อนมีกิจกรรม นวดก่อน ก่อนมีกิจกรรม สิบห้า นาที หรือ สามสิบ นาทีก็ได้เพื่อความปลอดภัย แต่และที่สำคัญอ่ะ นวดเสร็จมันไม่จำเป็นต้องล้างออกนะ นวดแล้วปล่อยให้มันอยู่แบบนั้นนะคะ เพราะว่าตัวน้ำมันอ่ะมันจะดูดซึมเข้าเนื้อเองนะคะ แล้วก็และที่สำคัญที่เราบอกว่านวดเสร็จมันไม่จำเป็นต้องล้างออก ไม่ต้องล้างออก แล้วมันจะมีผลกระทบต่อเพศหญิงไหมนะคะ มันไม่มีนะคะ มันปลอดภัย คืออยากบอกว่าความมั่นใจก็คือ ถ้ามันมันเป็นอันตรายต่อเพศหญิง ก็คือเราคนนี้ก็คงไปแล้วแหละ แม่ค้าเองก็คงไปแล้วนะ เพราะว่าแม่ค้าก็มีคู่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะ สูตรเด็ดนะคะใครที่เคยลองไปแล้วหลายคนนะ น้องนวดพี่พี่นวดอะเจ็ดวันแล้วนะพี่ไม่ได้พี่ไม่อยากแบบว่าส่งรีวิวให้แต่อยากข้อความมาก็ได้แล้วเขาบอกว่าเนี่ยมั่นใจเลยว่ามันขอบคุณจริงๆมันเห็นผลและที่สำคัญในเรื่องท้าทายนะคะ แต่ก่อนน่ะ ฟีน่าเคย เราไม่ได้ท้าแต่เราจะบอกว่า มันมีลูกค้าคนหนึ่งเรียกว่าเฮียละกันนะคะเพราะว่าเขาป๋ามากเขาเป็นป๋ามากนะคะ เขาได้เจอกับฟีน่านะคะอ่า ดูใน YouTube นี่แหละนะคะ ดูอ่าดูใน Facebook นะคะฟีน่ากำลังไลฟ์สดเขาเห็นว่าฟีน่าเนี่ยขายด้วยความมั่นใจแล้วก็เขามั่นใจในตัวเราเขาเชื่อถือเรานะคะเขาสั่งซื้อไปนะคะหนึ่งขวดเขาโอนมาสั่งอ่าคุยสักสองสามคำนะคะแล้วเขาก็โอนมานะคะหนึ่งขวดแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะแล้ว ที่เราบอกว่ามันเห็นผลสักประมาณหนึ่งสัปดาห์ห้าเจ็ดวันอะไรประมาณนี้นะคะ มันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงจากแบบว่าคือที่ที่จริงอ่ะมันมีรีวิวนะคะแต่เราไม่สามารถจะโชว์แบบภาพอวัยวะเพศตรงนี้ได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเพราะแม่ค้าต้องการ ลงคลิปนะคะเดี๋ยวแม่ค้าอันตรายเอา ใครที่สนใจอยากดูรีวิวดูได้ค่ะและที่สำคัญนะคะหนึ่งนิ้วเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบางบางผู้ชายอ่ะเขามาสอบถามว่า ความยาวเท่าไหร่กี่เซนอะไรประมาณเราไม่รู้แต่เราอยากบอกว่าหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วตัวนี้คิดดูแล้วพี่ผู้ชายคนนั้นอ่ะเขานวดไปเขาบอกว่า ของเขา พอเขาแตะที่ อะไรอ่ะเขาเรียกว่าจุดอ่ะจุดของเขาอ่ะความยาวมันก็เหมือนตรงนี้นะคะมันเหมือนกันมันอ่ามันมันเท่ากันนะแต่นวดไปสักประมาณหนึ่งสัปดาห์ความยาวมันเพิ่มขึ้นเท่านี้นะคะ เขาเรียกว่าอะไรแม่ค้าพูดได้แค่นี้มันหนึ่งนิ้ว กว่านี้จริงๆอ่ะมันหนึ่งนิ้วอันนี้จริงๆคิดดูนะคะมันก็เป็น อ่าน้ำมันดีนะคะ บอกว่าบอกได้เลยว่า จากวันนั้นนะเขาป่าคนนั้นนะที่จริงอ่ะก่อนพอเขาได้รับของปุ๊บเขาก็มาทักมาบอกแม่ค้าว่าเนี่ยได้รับของแล้วนะเอ่อถ้าใช้แล้วมันเห็นเห็นผลจริงอ่ะเดี๋ยวเขาจะโอนให้ค่าติปเออพนันกันอะไรเราก็พูดแบบเฮฮาหัวเราะกันอะไรประมาณนี้ สรุปไปสักประมาณแปดวันเจ็ดแปดวันอะอยู่ดีๆยอดเงินปริศนาเข้ามา หนึ่งพัน บาทเพราะเพราะเพราะว่าอะไรอะเพราะว่าเขาก็มีบัญชีของแม่ค้ามีเลขตอนที่เขาสั่งอ่าโอนสั่งของอยู่แล้วใช่ปะ แล้วทีเนี้ยเขาก็โอนมา หนึ่งพัน เราก็ดูโทรศัพท์ปุ๊บเอาเงินใครว่า หนึ่งพัน เงินเงินรัฐบาลของลูกหรออะไรประมาณนี้เพราะว่า แม่ค้าขายสินค้าจะไม่มีราคาลงตัวที่ หนึ่งพัน นะคะ น้ำมันอูฐหนึ่งขวดแปดร้อยห้าสิบบาทสองขวด หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะคะสามขวด สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะก็คือมันจะลงตัวแบบนี้แล้วก็แต่ก่อนนะแม่ค้ามีขายตัวยานะคะเป็นอาหารเสริมของผู้ชายนะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะไปไปดูไปเอา อ่าโชว์แป๊บหนึ่งนะคะนี่แม่ค้าขายตัวนี้นะคะเป็นอาหารเสริมของผู้ชายโดยเฉพาะนะคะ แต่ก่อนอ่ะขายตัวนี้อยู่ก็คือเป็นเม็ดแคปซูลนะคะ ถ้าหนึ่งเม็ดก่อนมีกิจกรรมสิบห้านาทีบอกเลยมันอึดทนนานมากก่อนก่อนมีกิจกรรมสิบห้านาทีเนี่ยมันจะตื่นแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรแค่สะกิดมันก็ตื่นมันไม่ใช่ยาไวอาก้ายาอันตรายนู่นนี่นั่นนะแต่มันเป็น มันตอบโจทย์อะสำหรับใครที่มีปัญหาเสร็จเร็วนะคะเสร็จเร็ว สองสาม นาทีเสร็จเร็วนะคะตัวนี้ช่วยได้จริงๆแม่ค้าขายมาสองปีกว่าแล้วคือเรากล้าขายเราอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้นะคะ กินหนึ่งเม็ดก่อนมีกิจกรรมสิบห้านาทีเห็นผล ดาราหรือว่าเน็ตไอดอลก็ตัวนี้นะคะเพราะว่า หนึ่งเม็ดอะสามารถทนได้ สองสาม วันอยู่แล้วก็ที่สำคัญมัน เขาเรียกว่าอะไรอะเพิ่มน้ำใครที่มีอสุจิเร็วๆอะไรประมาณนี้บอกเลยตัวนี้เยิ้มนะคะคือเพิ่มน้ำไปด้วยเป็นสมุนไพรแท้ไม่ต้องกลัวนะคะ เดี๋ยวแม่อ่าแค่นี้นะคะก็คือใครที่สนใจนะคะหนึ่งกล่องมีสิบแคปซูลนะสามารถทานได้สิบครั้งเออเออสิบวันนะก็คือ วิธีกินก็คือหนึ่งแคปซูลก่อนมีกิจกรรม หนึ่งเม็ดนะคะดื่มน้ำให้มากๆนะคะแค่นี้พอเห็นผลเห็นผลในเม็ดแรกเลยบอกเลยใครที่สนใจนะคะหนึ่งกล่องมันจะมีสิบแคปซูลราคาอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะใครที่สนใจสองกล่องนะคะจากสี่ร้อยสั่งซื้อสองกล่องก็คือเจ็ดร้อยห้าสิบบาทสามกล่องนะคะ จะจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะใครที่ไม่สะดวกโอนนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางให้นะคะต่อจากนี้ถ้าลูกค้าสนใจแบบยากินนะคะก็สามารถทักมามาบอกแม่ค้าว่าจะเอายากินนะให้อึดทนนานจะบอกว่าตัวนี้เน้นในเรื่องอึดทนนานแต่ถ้าคุณกินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะก็จะมีความรู้สึกว่าแบบว่ามันมันเพิ่มขนาดมันรู้สึกว่าแบบอ้วนยาวขึ้นนิดนึงแต่อันนี้มันจะไอ้นั่นหน่อยนะ นะคะใครที่สนใจก็สามารถสอบถามได้นะคะชูมีอออยแท้แน่นอนค่ะ หนึ่งกล่องสี่ร้อยบาทใครที่อยากมันๆนะคะอยากได้นานๆตัวนี้บอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอน ถ้าใครแบบกินแบบเงียบๆนะคะแฟนต้องแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ อึ้งแน่นอนทำไมมันไม่เสร็จทีอะไรประมาณนี้นะ ตัวนี้บอกเลยขายดี ใครกินก็ก็ปังนะคะ ใครกินก็แบบว่า ติดใจนะคะ เพราะว่า สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ไม่แพงไม่แพงเลย ตกเม็ดละ สี่สิบ บาท บอกเลยใครที่สนใจก็สามารถสอบถามได้นะอ่าเรามาเข้าเรื่องตัวนี้กันนะคะ น้ำมันอูฐนะคะ เพิ่มขนาดนะคะ มีสอง มีสองไซส์นะ ขวดใหญ่อ่าขวดเล็กนะคะ ขวดเล็ก ที่จริงมันจะมีสติกเกอร์นะคะนี่ไหมคะ ยกตัวอย่างดูนะคะ น้ำมันอูฐขวดเล็กราคาอ่าปริมาณสิบมิล คิดดูสิบมิล เอาจริง ๆ มันเยอะนะ นะอะไรอ่ะ น้ำมันมันหยดอ่ะ ถ้าเป็นแม่ค้า ถ้ามันจะหกแล้วแม่ค้าจะจะเก็บไว้อ่ะ เอาจริง ๆ มันสรรพคุณดีจริง มันมันไม่ใช่แบบว่าน้ำมันทอดปลาธรรมดา คุณต้องเข้าใจนะคะ น้ำมันอูฐนะคะ ขวดเล็กเนี่ยราคาอยู่ที่อ่าสิบมิล ขวดเล็กสิบมิล ราคาอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาท ใครที่พร้อมโอนส่งฟรีนะคะ สนใจเอาสองขวดไปแบ่งกับเพื่อนนะคะ จากราคาปกติหนึ่งขวดสามร้อยห้าสิบบาทสองขวดก็จะได้ในราคาที่หกร้อยเก้าสิบบาทนะคะสามขวดนะคะ อ่าจะอยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ใครที่สนใจก็ทักมาได้ จะเอาขวดเล็กหรือว่าขวดใหญ่นะคะ ขวดใหญ่เนี่ยปริมาณสามสิบมิลนะคะ สามารถเพิ่มขนาดได้ สองถึงสาม นิ้ว อันนี้เพิ่มขนาดได้เกือบเกือบหนึ่งนิ้ว หรือว่าหนึ่งนิ้วนะคะ ขวดใหญ่เนี่ยสามสิบมิลนะคะ ราคาอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ และถ้าและแล้วถ้าใครที่สนใจนะคะ สั่งซื้อสองขวดนะคะ แปดร้อยห้าสิบบาทหนึ่งขวดแปดร้อยห้าสิบบาทสองขวด หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทยิ่งคุ้มกว่าอีกนะคะ โอเค แล้วถ้าใครที่ ถามว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่า ห่อยังไงนะคะ นี่แม่ค้าใส่กันกระแทก ที่จริงมันหนานะมันมันก็ไอ้นั้นอยู่นะนะคะ เรามีกันกระแทกไป ห่อไว้ด้วยนะคะ ใครที่สั่งซื้อนะคะ แม่ค้าส่งไปรษณีย์เคอรี่นะคะ ก็ส่วนมากก็จะไปรษณีย์นะคะ นี่นะคะ วิธีการ ส่งของนะคะ ใครที่สั่งโอนหรือว่าเก็บเงินปลายทาง แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรมาให้ครบนะคะ แล้วก็แม่ค้าส่งของทุกวันวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ รอรับสินค้าสักประมาณ หนึ่งถึงสาม วัน หนึ่งถึงสอง สาม วันนะคะ บอกเลยเราสามารถติดตามของได้ส่งฟรีทั่วไทย หรือเก็บเงิน ถ้าเก็บเงินปลายทางจากราคาที่แม่ค้าแจ้งเมื่อกี้ก็จะมีค่าเก็บเงินปลายทางนะคะห้าสิบบาทก็คือค่าส่งนะคะ วิธีห่อแค่นี้นะคะ นี่ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ ใส่ไปนะคะ ใส่ไป มึนและมึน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  นะคะ แบบนี้นะแล้วก็ปิด เพราะว่าเดี๋ยวแม่ค้าจะออกไปส่งของ แล้วก็แม่ค้าก็จะติดสกอตเทปอีกทีนะคะ โอเคและนี้เราจะยกตัวอย่างนะคะ สำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อไปสำหรับคนที่คนนี้ท่านนี้นะคะโอนเข้ามาแล้วนะคะก็คือเขาเอาขวดใหญ่นะคะหนึ่งขวดเป็นสายตรงสายเข้ามานะคะติดตามแม่ค้าจาก YouTube เหมือนกันไม่ต้องแปลกนะคะทำไม แม่ค้ามีอะไรอะ YouTube แต่ไม่มีคนคอมเมนต์ไม่ใช่ว่าเราขายไม่ดีนะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ย ดูแม่ค้าจาก YouTube ก็คือสายตรงหรือว่าไลน์แม่ค้าเข้ามาเลยนะคะขอคนที่อยากได้จริงๆอยากลองเพิ่มขนาดจริงๆนะคะบอกเลยตัวนี้มันไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าเราส่วนหนึ่งอะเราไม่ใจเพราะว่าเราใช้แล้วมันเห็นผลจริงนะคะก็เลยกล้าขายนะคะ กล้าบอกต่อด้วยซ้ำนะคะแล้วก็ทุกคนใช้ไปนะคะเพิ่มขนาดแน่นอนไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ นี่นะคะแม่ค้าก็จะติดแบบนี้แล้วก็สำหรับยกตัวอย่างนะคะสำหรับคนนี้นะคะ เก็บเงินปลายทางก็แม่ค้าจะแตะจะแปะตัวนี้ไว้นะคะ ซี โอ ดี ก็คือแจ้งไปเลยว่ากี่ขวดนะคะก็คือเก้าร้อยบาทนะคะหนึ่งขวดนะคะเก็บเงินปลายทางเก้าร้อยบาทนะคะแต่ถ้าใครที่พร้อมโอนนะคะหนึ่งขวดราคาแปดร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะคะ บอกเลยใช้ดีจริงๆนะคะส่งของทุกวันโอเคนะคะใครที่สนใจเดี๋ยวแม่ค้า จะจะทิ้งอะไรอ่ะเบอร์โทรศัพท์นะคะข้อมูลนิดหน่อยแล้วก็ลิงก์ไลน์นะคะใครที่สนใจนะคะอยากดูรีวิวทักกันเข้ามาได้รีวิวแม่ค้าขายขายได้จนถึงทุกวันนี้ แทบไม่ได้ใช้รีวิวของคนอื่นเลย เอาจริงๆแม่ค้าไม่ได้ใช้เอารีวิวของคนอื่นมามาขายต่อมันไม่ใช่ ส่วนมากแม่ค้าจะแคปหน้าจอนะคะแคปหน้าจอแล้วก็ อาส่งรีวิวที่ลูกค้าสื่อสารกับเราว่าเอออยากให้รู้ว่ามันคือรีวิวจากเรานะนะคะ สามารถใช้ได้อายุตั้งแต่สิบแปดปีขึ้นไปนะคะเพิ่มขนาดได้ทุกคน มันจะมีวันนั้นน่ะ น้องคนนั้นเขาอยากแต่งงานอายุยี่สิบปีกว่าเขาบอกว่าเขาอยากมีแฟนอยากแต่งงานอยากเข้าเรือนหอนะเขาก็สั่งตัวนี้หนึ่งขวดนะคะแล้วก็เขาก็นวดไปมันเพิ่มขนาดจนถึงแบบว่าเขาบอกว่าแฟนสาวเขาตกใจว่าทำไมเออทำไมคุณใหญ่จัง ไปได้ดีมาจากไหน คือความรู้สึกการที่เราซื้อขายเราเป็นแม่ค้าเราดีใจว่าเฮ้ยแบบ อย่างน้อยอ่ะเราขายสินค้าแบบเพิ่มขนาดมันเห็นผลจริงแล้วก็ลูกค้ามัน สื่อสารกับเราตลอดไปไหนมาไหนทักมาหาแม่ค้าตลอดบางคนน่ะ แม่ค้า ฟีน่า ส่งอะไรอ่ะเขาเรียกว่าช่วยส่งให้พี่หนึ่งขวดนะแต่เป็นที่อยู่ของเพื่อนนะของเพื่อนพี่หนึ่งขวดคนนั้นก็พอวันต่อมาเขาก็หาลูกมันไม่ใช่การหาลูกค้าคือการบอกต่ออ่ะผู้ชายเรื่องแบบนี้มันเอาจริงๆเรื่องเรื่องแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องน่าอายนะขนาดแม่ค้าแล้วแม่แม่ค้ากล้าขายอ่ะ เราคิดว่ามันเป็นเรื่องของธรรมชาตินะคะเป็นเรื่องธรรมชาติ ของดีเราบอกต่อแต่ถ้ามันไม่ดีจริงเราไม่ขายตั้งแต่แรกนะคะบอกเลยน้ำมันอูฐ แม่ค้าอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้บอกเลยต่อวันอ่ะมันขายดีมากนะคะ มีอย.ปลอดภัยนะคะอย่างที่แจ้งไปใครที่มีโรคประจำตัวก็สามารถใช้ได้นะมันเพิ่มขนาดนวดไป สามสี่ วันอ่ะคุณพอเวลามีกิจกรรมนะคะ คุณจะรู้สึกได้ถึงความแบบมันนานนานกว่าเดิมเอาจริงๆอ่ะมันนานกว่าเดิมมันช่วยให้อึดทนนานมันนานกว่าเดิมมันได้ทั้งเพิ่มขนาดมันได้ทั้งอึดทนนานมันดีนะคะแล้วก็มันไม่มีผลข้างเคียงใดๆนะคะ โอเคใครที่สนใจก็สอบถามกันมาได้นะคะบอกเลยแจ้งจะแจ้งอีกทีนะคะ น้ำมันอูฐนะคะมีสองขนาดนะคะขวดเล็กปริมาณสิบมิลนะคะสิบมิล เพิ่มขนาดได้หนึ่งนิ้วนะคะเพิ่มขนาดนะเพิ่มขนาดได้หนึ่งนิ้วราคาขวดเล็กสามร้อยห้าสิบบาทนะคะพร้อมโอนส่งฟรีทั่วไทยใครที่ไม่สะดวกโอนนะคะเก็บเงินปลายทางขวดเล็กเพิ่มค่าส่งห้าสิบบาทก็คือจากสามร้อยห้าสิบบาทจะอยู่ที่ สี่ร้อยบาทนะคะ ขวดใหญ่นะคะ ขวดใหญ่น้ำมันอูฐขวดใหญ่นะคะสามสิบมิลนะคะใช้ได้หนึ่งเดือนกว่าหนึ่งขวดใหญ่อะมันมันราคามันก็เยอะเอ่อราคามันก็คุ้มปริมาณมันก็ดีกว่านะคะมันใช้ได้นาน หนึ่งขวดใหญ่เพิ่มขนาดได้ สองถึงสาม นิ้วนะคะราคาอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบบาทนะคะใครที่พร้อมโอนก็ส่งฟรีทั่วไทยเหมือนกันใครที่สนใจเก็บเงินปลายทางนะคะหนึ่งขวดใหญ่เปะ จากแปดร้อยห้าสิบบาทเพิ่มค่าส่งห้าสิบบาทนะคะ รวมที่เก้าร้อยบาทนะคะใครที่สนใจก็สอบถามกันมาได้นะ สายตรงมามาสอบถามกับแม่ค้าได้นะคะศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง สาม สอง สามโอเคแค่นี้ก่อนนะคะฝากไว้ด้วยนะ โอเคบ๊ายบายค่ะ